หมอกครับผมหมอก 10 โมงเช้า รับน้องใหม่ที่ ถ้ำปลาครับผม หาน้องใหม่มารับน้องใหม่ที่ถ้ำปลา
ช่วงฤดูกาลดอกไม้เปลี่ยนสี
อ่ะอู้ภูเขาเปลี่ยนสี ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ไป let's go
ภาษาอังกฤษอีกอะ
ถ้ำปลา น้ำตก
หา
ผา
เสือ
เสือ ผาเสือ
เสือเหรอ
เออ มันมีน้ำตกผาเสืออยู่ข้างบน
มันทดสอบภาษาอังกฤษกันตลอดเวลาเลยเนี่ย
เนี่ย เปิด 8 โมงถึง 16.30 น.ซื้อ ticket โหตอนนี้ 23 องศา คนละ 20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่นี่นะจะเป็นศูนย์เนี่ย ติดต่อสอบถามที่เนี่ย จองที่พักข้างบนได้ ตรงอุทยานที่เดียวกัน
บุญไหน
ตรงที่พักปางอุ๋งอ่ะ
อ๋อ
เออ ที่นี่จองที่นี่ จองเต็นท์อ่ะ กางเต็นท์ได้นะแถวเนี้ย เขาก็ไม่ได้ห้าม มีจุดกางเต็นท์ของเขาอยู่
ห้องน้ำมีอาบน้ำตอนเย็นก็อาบน้ำนี่เลยไม่ต้องเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้โคตรหนาวแล้วมึง
มันก็ต้องอาบบ้าง
ห้องน้ำเขาก็พัฒนาอยู่ห้องน้ำสะอาดที่เนี่ย
อาบตรงนี้ธรรมชาติสิ
มาเล่นได้อยู่ เขามีจุดให้เล่นอยู่ โอ้ยตอนหน้าร้อนมีจุดเล่นน้ำอยู่นะ
พี่เจนก็ไม่ต้องกลัวน้ำขนาดนั้นก็ได้นะ บางฤดูกาลอะ
23 องศา หยุดก่อนลูก ต่ำกว่า 30 องศาก็นิ่งแล้ว <laughs> ต้นมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เฮ้ย อันนี้เด็กดอยเคยเอามาขายไม่เคยเห็นต้นมันสักที เขาเสียบไม้มาไง
นี่สวยกว่าอีก
นี่ก็สวย ถึงแล้วสะพานปลา
ถ่ายอีก
มันชอบดอกไม้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เป็นผู้หญิงนะ
โอ้
อ่อนโยน อ่อนแอ
อะไร ไป let's go สะพานแปรอุ้ยน้ำใส แต่หนาวมาก
มันก็ลึกอยู่เด้
ตรงนี้เขาไม่ได้ให้เล่นเขามีจุดให้เล่นอยู่ เดินดีๆเดินดีๆถ้ำปลาตกไป
โหเป็น บ้านไทยใหญ่
เออเขาทำจำลองบ้านไทยใหญ่ไว้ข้างใน เดี๋ยวไปดู ว้า สวยไหม คุ้มอยู่นะถ้ำปลาเนี่ย จ่ายค่าเข้า20 บาท แต่เขาดูแลดีไงสถานที่อ่ะ
เนาะสะอาดเรียบร้อย
เออ ร่มรื่นดู
เป็นสัดเป็นส่วนอยู่
น้ำใสเจ้ว
การบริหารจัดการนี่ดีเยี่ยม
ลูกปลาลูกปลา นี่ อันนี้คือปลาตัวน้อยเนี่ยเดี๋ยวแกสังเกตดูข้างในถ้ำอ่ะ
อู้ ไม่น้อย
ไปดูในถ้ำใหญ่กว่านี้เยอะ
ก็เหรอ
เออ ไป ว้า สวย ลำน้ำสองสี
เวียนหัวนะมัน
นี่ อันนี้ที่เขาให้เล่นน้ำได้อะ ตอนหน้าร้อนเขาจะเล่นตรงนี้
ไม่ได้ก็ป ลาใหญ่มากเลยนะ
<laughs>
จะงับขากัน
ก็จริงๆ ช่วงหน้าร้อนเขาเล่นน้ำกันตรงนี้จริงๆ ตุ้มตามตุ้มตามเลยเส้นเนี้ย
ก็เห็นปลาอยู่อ่ะ
ไปดูข้างในอ่ะ ปลาอย่างใหญ่ แกไปทำท่าเรียกปลา ว่า
และแบบไอแบบเด็กตกเบิกนะ
เออ แล้วปลาก็จะมาหาแก
ราชการตกเบิกเลยจ้ะ ให้อาหารแบบนี้
<laughs> ว้า ยังเย็นอยู่เลย หนาว ทางเข้าถ้ำปลา
เด็กๆก็ต้อนรับแล้วเนี่ย
แค่ตรงนี้ก็เริ่มเรียกปลาได้แล้วเนี่ยไปไล่มนต์เรียกปลาดิ
Come on
น้องเนอะ
Hello
อันน่ะมันรู้ไง
Good morning
เห็นไหม
นี่เป็นรายการ
เที่ยวแบบ
ไม่มี
รอเงินตกเบิกอ่ะ
มา
อ่ะข้าราชการบรรจุใหม่ยังไม่ได้เงินเดือนนะเที่ยวแบบไม่มีตังค์
ไม่มี ตังค่าอาหาร ก็เลยหลอกปลา
นะ หลอกปลาไปก่อนน่ะ เออ ว่าเรามาให้อาหารมันนะเที่ยวแบบไม่มีเงินตกเบิก
สงสารยังเลยก็มีอยู่นะเงินค่ะ
ไปซื้อของก่อนไปซื้อของมาซื้อที่นี่เลยนี่
เขากินแบบนี้เหรอ
เออ
เขากินแบบไหนกันเนี่ยแล้วเราจะเอาแบบไหน
กินผักกินผัก
อ๋อเขากินผักกัน
อันนี้คนกิน อันนี้คนกิน <laughs> อันนี้ไม่ได้ซื้อให้ปลาเนี่ย
3 ถัง 50ครับ
อันนี้นี่ซื้อให้ปลาเนี่ย
เอากี่อันไม่กินเอากี่อัน
เอา3 ถังมา
4 ถัง 60ไม่เอา7 ถัง 100เลยครับ
เอาไหนบ้างอันนี้นี่น่ารักดีอ่ะ
<laughs> เออเอาไปตะกร้าน่ารัก อะไรนะถังละ20 3 ถัง50 บาท เดี๋ยวเก็บไว้อันนึงไว้ให้ปลาในถ้ำ
แม่พี่เจน
มันรู้ว่าเราจะให้อาหารเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เยอะมาก
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอลงไอตอนอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวเขาจะว่าเราหลอกปลาจริงๆ
<laughs>
กินได้ไหม อร่อยไหม
เป็นต้นชูรสไม่ใช่เหรอ ที่ถ้าส่งยังปลูก เนี่ยตะกี้เราเล่นที่จริงมีตังค์อยู่ครับนี่ เงินตกเบิกไม่มีก็ยืมแม่มาทำบุญได้อยู่เนี่ยเห็นไหม
โอ้มันใหญ่เกินนะไม่กล้าเลย
เออ
เย็นแล้วเขาไม่มีโอกาสได้กินแบบโปรตีนเลยเนาะ
มีอยู่มีคนให้จักรจั่นอยู่นะ หน้าจักรจั่นเขาเอาจักรจั่นมาให้มันอยู่
มีแต่ผักเงี้ย
เออ
ให้กูแต่ผัก
ไปเดี๋ยวไปให้ในถ้ำที่เหลือ น้ำเหลือออกจากถ้ำตรงเนี้ย
โอ้อันนี้โคตรใหญ่
ใหญ่ไหมเหมือนต่อคิวเข้าถ้ำอ่ะ
แล้วถ้ามันรูอยู่ตรงนี้เหรอข้างในนี่เหรอ
<laughs> เนี่ยน้ำไหลมันจากในถ้ำไงเออข้างในอ่ะ นะ
ปลามันยังอาบน้ำเย็นได้เลย
แกจะอาบเหรอ มันเป็นปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น
ก็พี่เจนมันต้องอาบได้สิ
เจ้าของถ้ำ
ไป
พระฤาษีนั่นครับ
มันมืดแต่พี่เจน
อันนี้ก็เป็นถ้ำปลาเหมือนกันนี่
เออ
ลองเอาผักหย่อนไปดิ หย่อนไป มาแล้วน่ะ
เวจิเทเรียนมากเลยนะ
เออไม่จะทะเลียนนะ
เออ
ปลาพระฤาษีไง
ถามเขายัง ตัวคิดเอง
ก็เนี่ย
ถามไป ถามเขาสิเหรอ
เออ ตรงหน้าพระฤาษีขนาดนี้
เบบี
ไม่ฉีกให้สักหน่อยนะปลามันก็แย่งกันแหละไปนู่นไปนู่นไปบ่อน
ไป มันมืดเดี๋ยวนั้นอ่ะ
ของจริง
ไปที่ข้างนอกดีกว่า
ฉีกหน่อยฉีกหน่อยเออมันตีกัน
เดี๋ยวข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยวดิยังไม่ได้ถ่ายเลยไปละ โอ้มันมีสีขาวด้วยพี่
เออ มันมีเผือกด้วยสีเผือกด้วยที่เนี่ย ตัวใหญ่ตรงเนี้ย เออ เก็บแก้วมาให้เขาหน่อย เก็บแก้วไปทิ้งขยะให้เขาหน่อย เออ โอเค thank you เก็บแก้วไปทิ้งให้เขาหน่อย เออ
เพราะอะไร
ที่ไม่อยากให้ขยะอยู่แถวนี้ เก็บได้ก็เก็บ เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์คือเขามาเอาน้ำตรงที่หน้าพระฤาษีนั่นแหละ เวลาทำพิธีอ่ะ
อ๋อ
สวย มาที่นี่ก็คุ้มแล้ว มันร่มรื่นเนาะ
อืม อากาศเย็น
แถมปลาก็ใหญ่ เรียกง่ายด้วย ปลาเชียงเชียงอะ หลอกง่ายมากเลยปลาที่เนี่ย คนมาให้บ่อยไง
ๆเออ
เรียกมาทางไหนก็มา
ได้เห็นหน้าแค่เดินผ่านอะมันก็มาแล้ว มันก็มาหาแล้ว
กูจะแต่งชุดพระอภัยมณีเป่าปี่เรียกปลาอยู่ตรงนู้นซะด้วยซ้ำเดี๋ยวรู้แบบตอนแรกอะ
เอาสิทำไมไม่เอาป่า
ไม่กล้า อายเปิ้ล <laughs> ทางฝึกสติเห็นไหม เดินปุ๊บไม่โดน ไม่ดูปุ๊บนี่
ตาย
สะดุดตายเลย นู่นอีกก้อนหนึ่ง
มันเริ่มเลยนะ
เออ
เขาก็เว้นหน่อยก็ได้ก็โค้งโค้งมาอีกหน่อยเนี่ย
มันไม่เท่ ไม่เฟี้ยว เขาต้องการธรรมชาติ
ก็ไหนๆสร้างให้มันปลอดภัยก็มี
เขาต้องการให้มันธรรมชาติ
ทางเท้าเนาะ
อันนี้มันนางทางป่า เขาปูกันเอง จริงมันไม่มีเนี่ย
ดูดิโอ้โหตายเลยตอนกลางคืนมาไม่ได้แล้วแหละ
มึงจะเดินทางดินแดงหรือว่าทางนี้ เลือกเอา
ข้างล่างอะเออถ้าเป็นริมๆนี่น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ
เออ ใช่เหรอ ไง
หรือว่ามันเหนียวอะไรวะ
นอกจากเราต้องระวังพื้นแล้วเราต้องระวังหัวด้วยนะครับผม ไป
แต่ไม่เป็นไรเราผ่านตลอด
<laughs> อันตลอด แซะตัวเองได้ด้วย เรากำลังออกมาไม่ใช่เหรอ ขาเข้ามัน23นะ ขาออกมามัน20 21ล่ะ หนาวขึ้นเหรอ ยิ่งสายยิ่งหนาวเหรอ
อะไรก็เป็นไปได้ที่แม่ฮ่องสอน
อะไรวะ งง หาข้าวกิน สถานีต่อไป กรุงคุณลุง next station กรุงคุณลุง